อืมผมชื่อธนพัต เจริญธนิตานะครับ ธุรกิจที่ผมทำคือผมเป็นเอ่อทำสวนทุเรียน นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พัฒนามาคือทำธุรกิจเกี่ยวกับขายสินค้าอุปกรณ์การเกษตร นะครับพวกพวกเอ่อบางทีก็เป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับพืชด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเครื่องตัดหญ้าพวกนี้ครับก็ ปัญหาที่ที่เจอถ้าเกิดทำสวนก็จะมีปัญหาเรื่องของผลผลิตนะฮะที่ได้นะครับแล้วก็ การค้าขายการส่งออกแล้วส่วนเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจในในการที่ว่าผมขายเอ่อออฟไลน์นะครับก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่า เอ่อกำลังกำลังซื้อคนก็จะน้อยลงนะครับ ส่วนออนไลน์เนี่ยก็ผมก็ยังไม่มีความชำนาญ ในการที่จะใช้พวกเอ่อยิงยิงเพจนะยิง Facebook หรือ TikTok เนี่ยนะครับก็ยังไม่มีความคล่อง ในตรงนี้ครับครับสิ่งที่คาดหวังเลยครับก็เนี่ยก็ที่เขาบอกว่าคือจะได้มาเรียนรู้ทักษะในการใช้เครื่องมือนะครับของ Facebook ในการยิงยิงเพจนะครับในการใช้เครื่องมือของ TikTok จะทำให้ผมเนี่ยเอ่อมีความมีการพัฒนาเพื่อจะไปต่อยอดธุรกิจของผมได้ สิ่งที่ผมคาดหวังตรงนี้ครับคือความรู้ครับก็ความรู้ที่ได้จากการมาอบรมครั้งนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับจากการที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ เราก็ได้รู้มากขึ้นนะครับว่าเครื่องมือเขาใช้ยังไงนะครับให้เกิดความชำนาญนะครับแล้วก็มีความมั่นใจที่จะเอาเอาไปใช้ในการประกอบธุรกิจของผมครับเอ่อสิ่งที่ผมอยากอยากจะกล่าวขอบคุณของสสวครับที่ได้จัดในการอบรมในครั้งนี้ผมว่าดีและเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนฮะอย่างผมเนี้ยนะครับที่ต้องการ การเรียนรู้แต่ไม่รู้จะไปเรียนรู้เริ่มต้นตรงไหนนะครับทีนี้พอได้มาอบรมที่นี่ก็ทำให้เรียนรู้แบบเหมือนเจอพิธีกร ตัวเป็นๆเลยที่เขาได้สอนเราเหมือนจับมือเราทำ นะครับก็จะทำให้เราได้มีความมั่นใจในในการใช้เครื่องมือสื่อสารเช่น Facebook TikTok หรือเครื่องมือการตัดต่อภาพเนี่ยผมถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้นะครับก็อยากให้เกิดโครงการแบบเนี้ย ดีๆแบบเนี้ยทุกๆครั้งไปนะครับขอบคุณครับ